่านสาธุชนพุทบบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่เจ็ดในเรื่องที่กล่าวถึงว่าการจะหนีนกรกกันรัชเกษตอนนี้ถ้าเสียงตอนนี้เป็นเรื่องเสียงารหนีนกรกอย่างเดียวแต่การหนีนกรกบรรดาท่านพุทธบริษัทในตอนต้นๆได้พูดทั้งรลายละเอียดมาแล้วตอนนี้ไปเพื่อไม่ไม่ไม,ไม,ไม่เป็นการเปลีอยเวลา ก็พวกขอพูดย้ำสั้นๆว่าคติก็บคนที่จะหนีนรกได้มีสามอย่างด้วยกันคือหนึ่งมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่ากายเกิดมาคราวนี้ในที่สุดเราก็ต้องตายแต่ได้ว่าความตายมีเวลาแน่นอนไม่ได้หาไม่ได้แน่นอนอย่าคิดว่าแก่แล้วตายมันก็ไม่แน่อาจจะตายเช้าวันนี้ก็ได้ไม่ประมาทในการทำความดี ตั้งใจว่าตายคราวนี้ไม่ขอไปอบายภูมิทั้ง4ี่แน่จุดเตี่ยะไปจุดเดียวคือพระนิพพานตั้งตรงไว้เลยหลังจากนั้นก็ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอ,ร,อริยสงฆ์เป็นที่พึง่งคือยอมรับนับถือด้วยความจริงใจแล้วหลังจากนั้นอีกทีหนึ่งก็ซ้อนเข้ามาได้ความดีก็คือมีสินห้าเป็นปกติ ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้สมเด็จพระมหาโมนีคือพระพุทธเจ้าทรงตรัสว,ว่าทุกคนหน,นีนรกได้แน่แต่ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์คำว่าอารมณ์ยาปล่อยให้อารมณ์ที่ไม่ดีเข้ามาคล้องใจเรื่องความกังวลนิดหน่อยในเรื่องความไม่ดีอย่าให้มีในใจอย่างตัวอย่างที่กล่าวมาแล้วท่านไม่ได้ปรามาตรพระไตรศนาคม ท่านไม่ได้ละเมิดศินแต่ว่าต้องไปอบายภูมิว่าจิตมีอารมณ์กลุ่มดึงหลงผิดข้อนี้ก็ไม่ขอพูดย้อนเพราะว่าจะเป็นที่เบื่อหน่ายของบรรดาท่านพุทธบริษัทตอนนี้ไปก็จะขอนำอภุธ h านสติกรรมฐานมาคุยกันเพราะว่าการคิดถึงความตายจะคิดอย่างเดียวเราจะต้องตายหมดที่หมายในการจะพึงไป อย่างนี้อารมณ์เศร้ามันก็จะเกิดคนเราถ้าจะออกที่บ้านต้องมีจุดหมายปลายทางเป็นที่ไปและก็สถานที่ไปนั้นต้องดีกว่าที่เดิมไม่ใช่ให้มันเลวกว่าที่เดิมถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วตายจากความเป็นคนจะต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรกก็ดี เป็นนาสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เียฉันก็ดีทั้งสี่รายการนี้ไม่ดีทั้งหมดถือว่าเป็นการขาดทนุนการเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ดีหรือการเกิดเป็นคนก็ตามความจริงคนกับมนุษย์นี่ไม่เหมือนกันรูปร่างอย่างเดียวกันแต่ว่าความรู้สึกเขาจิตใจไม่เท่ากันคนนี่แปลว่ายุง่ง คือไม่ยอมรับนับถือใครจริงๆไม่ยอมปฏิบัติปฏิบัติในด้างความดีจริงจังอย่างที่จะรักษาศีลก็รักษาศีลไม่จริงทำให้เพียศีลหัวเต่าผุกเข้าผุกออกรักษาบั่งไม่รักษาบัางสีขาบทแค่ห้าประการก็ถือว่าอย่านั้นจําเป็นอย่างนี้จําเป็นแก่สังคม ถ้าปฏิบัติตามศีลก็ขาดสังคมคนในสังคมนั้นไม่คบหาสมาคมอย่างนี้เขาเรียกกันว่าคนสำหรับมนุษย์ต้นตระแหนวใจสูงคนนี่แปลว่า,วายุ่งถ้าปฏิบัติในศีลได้ทำไม่ได้ก็มีแต่ความยุ่งสำหรับมนุษย์แปลว่าใจสูงคนที่มีใจสูงคือมีกร,รมหมดสิบประการครบถ้วน คือมีทั้งศีลทั้งธรรมครบถ้วนทางกายไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในการมทางวาจาไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดแล้วก็ไม่พูดคำหยาบไม่พูดวาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์ทางใจไม่คิดใยอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดไม่คิด จองล้างจองผลานไขมีความเห็นตรงตามความเป็นจริงยอมรับต้องถือความจริงที่เป็นเหตุบรรดาบดาให้มีความสุขอารมณ์อย่างนี้ท่านเรียกว่ามนุษย์ขอประทานอภัยเถิดบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ท่านนั้นหลายกําลังฟังอยู่นี่ท่านวัดกําลังใจเขาต้องดูทีแล้วว่าเวลานี้นะ่ะท่านเป็นมนุษย์หรือว่าท่านเป็นคน หากว่าท่านเป็นคนก็รู้สึกว่าความสุขของท่านจะน้อยไปได้กําลังใจของท่านเป็นมนุษย์ความสุขของท่านจะมีมากมายเหลือเกินเกือบจะหาอารมณ์ของความทุกข์ไม่ได้เรื่องนี้ยังไม่พูดกันไม่ช้าไม่กี่วันก็ได้ได้พบกันวันนี้มาพูดกถึงพุทธานุสติกรรมฐานเพราะว่า สังโยชน์สามประการเมื่อใช้บรณานุสติกรามฐานคือนึกถึงความตายเป็นอารมณ์แล้วต่อไปก็มีพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติกรรมฐานอีกสามประการแล้วก็มีศีลานุสติขั้นสุดท้ายนี่เป็นเรื่องมีความจำเป็นจริงๆวันนี้ขอพูดเรื่องพุทธานุสติกรรมฐาน แต่ขบันดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทและท่านผู้ฟังทั้งหลายได้โปรดทราบว่การตัดแสังโยตพระพุทธเจา้าบอกว่าสังโยตสามรายการนะไม่มีอะไรหนักเป็นของเบาๆฉะนั้นการปฏิบัติส่วนนี้จังปฏิบัติขันด้านเบาๆสําหรับท่านที่นิยมความหนักได้โปรดทราบต้องขออภัยท่านด้วยบางทีท่านจะคิดว่า พระวัฒน์งมีด้วความเกียรครานปฏิบัติเบาๆแบบขี้เกียจอันนี้ก็ขอยอมรับถ้าคนขี้เกียจแล้วได้เงินเดือนมากๆทํางานเบาๆได้เงินเดือนมากๆอย่างนี้ก็ดีก็เหมือนกับการปฏิบัติธรรมถ้าปฏิบัติธรรมแบบเบาๆแต่ก็ได้ผลดีอย่างนี้ใช้ได้ ก็พอใจตามที่พระพุทธเจา้าทรงตรัสที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระโสด,ดาบาาันกสกิทาคามีเป็นผู้มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ในเมื่อพระพุทธเจา้าตรัสอย่างนี้อาตมาเองบทมาจากพระไตรปิฎก ในเมื่อาาตามพระไตรปิฎกท่านบอกเบาๆาก็ปฏิบัติเบาๆไม่ยอมฝืนพระไตรปิฎกท่านนั้นหลายจะหางโง่เง่าเต่าต,ต,ตนยังไงก็สั่งเห็นว่าการบวชเพื่อการปฏิบัติตามพระไตรปิฎกเป็นคนโง่ก็ต้องถือว่าพระไตรปิฎกสอนให้โง่ถ้าได้ว่าคนโง่ตามพระไตรปิฎกท่านไปนิพายนกนนับไม่ทวนแล้วจิงของยอมโง่ตามนี้ มาว่าการถึงพุทธานุสติกรรมฐานการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าความจริงคําว่าอนุสตินี่แปลว่าตามนึกถึงไม่ต้องใช้กําลังมากถ้าบรรดาท่านพุทธวิษัทตสามารถทรงกําลังใจได้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจ ความจริงการยอมรับรับถือนี่ต้องปฏิบัติตามกันนะข้อนี้บรรดาเขาบรรดาท่านหลายผู้รับฟังจงอย่าลืมการใช้คำว่าเคารพและนับถือแต่ไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำซึ่งกันและกันอย่างนี้ถือว่าเป็นการหลอกลวงกันถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็ถือว่าโกหกกัน อย่างนี้ความฟังง่ายดีอย่างลูกบอกว่ายอมรับนับถือพ่อแม่หรือเกินสิทธิยอมรับนับถือครูบาอาจารย์จริงๆแต่ว่าพ่อแม่สอนอะไรห้ามอะไรลูกไม่เคยเชื่อฟังครูบาอาจารย์สอนมาแบบไหนลูกสิทยิ์ไม่ยอมเชื่อฟังอย่างนี้เขาไม่เรียกไม่ใช่เรียกคนนับถือกันเขาเรียกคนอักตันยูไม่รู้คนคน อย่างนี้สบายใจมหมบรรดาญาโยมพุทธบริษัทถ้าจะพูดกันอย่างนี้าจะไปว่าใครนึกถึงใครก็ต้องนึกดูก่อนว่าคนที่ไม่ยอมปฏิบัติตามพระธรรมวินยัยคําว่าวินัยคือข้อห้ามที่ได้แก่ศีลพระธรรมคือการแนะนําให้ปฏิบัตไิได้ของความดีต้องดูว่าท่านพู้นั้น ท่านอยู่ในสังกัดของพระพุทธศาสนาหรือเปล่าถ้าท่านผู้นั้นไม่อยู่ในสังกัดพระพุทธศาสนาก็จะหาว่าท่านไม่ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจรงิจรงจังหรือว่าเป็นคนอกตัญยูไม่รู้คนคนยานี้ไม่ได้เว่าท่านไม่ใช่รู้สิทธุกหา <c oughs> ท่านไม่ไดอาศัยพระพุทธเจ้าในความเป็น เป็นว้แต่นักบวชอย่างอตาบบตมานักบวชแบบรมนี่โกนหัวโกนคิ้วห่ผมผ้าเหลืองนะั่จะก,ก็อยู่วัดอยู่ว่า <c oughs> ความเป็นอยู่ไม่มีอาชีพแน่นอนสำหรับตัวเอง <c oughs> ไม่สามารถประกอบอาชีพได้อาศัยความเป็นอยู่จากบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเลี้ยงข้าวทแทนอาหารทแทนก็เลี้ยง ที่อยู่ท่านก็นสร้างให้ยารักษาโรคท่านก็นซื้อให้ผ้าผ่อนท้สบายญาติโยมก็ให้ทั้งหมดที่เป็นยางนี้เพราะว่าญาติโยมพระธบริษัท <c oughs> <c oughs> คิดว่าจะมาเป็นผู้มีความเคารพในองค์สมเด็จพระบระมสุคตคือพระพุทธเจา้าปฏิบัติตามคําแนะนําของท่านทุกอย่างถ้ามาเออน่าจะมาไปพิกล็อกก็หมายความว่า ไปฝ่าฝืนคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและก็โกหกบรรดาญาโยมพุทธบริษัทว่าแตมานี่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาทัตพุทธเจ้าท่านที่มีความเคารพพระพุทธเจ้าก็เลยให้ให้นโนนให้นีตามที่กล่าวมาแล้วอย่างนี้ถือว่าเป็นคนอากตันยูไม่รู้คุณคนหรืออากตันยูไม่รู้คุณพระพุทธเจ้าเพราะได้กินอาศัยพระพุทธเจ้าเป็นเหตุ ถ้า,มาไม่ดอาศัยบาร,รมีขององค์สมเด็จพระบรมโลราธิโกเชศก็ไม่มีอะไรจะกินจะใช้คนที่นับถือพระพุทธเจ้าเขาก็ไม่กินไม่ใช้อันดับแรกเป็นคนอาตตัญยูไม่รู้คุณพระพุทธเจ้าก่อนอันนี้บรรดาญาโยมุทธบริษัททั้งหลายผู้ให้ก็ถือว่าท่านเป็นผู้มีคุณตอนต้นหลอกลวงท่านเป็นคนหลอกลวงประชาชน เรือพุทธศาสนิกชนเรียกว่าประชาชนไม่ได้ประชาชนนี่หมายถึงว่าคนทีนับถือศาสนาอะไรก็เป็นประชาชนทั้งหมดต้องโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนคนที่นับถือพระพุทธศาสนาหลังจากนั้นมาก็อักตันอยู่ไม่รู้คุณท่านที่ท่านให้กินท่านเลี้ยงดูจะมีความสุขมีชีวิตอยู่กับอักตันอยู่ในท่าน โดยบอกก็ท่านว่าปฏิบัติตามคําแนะนำเขงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าแต่เนื้อแท้จริงๆไม่มีอะไรเหลือเลยก็ต้องถือว่าเป็นคนเลวนี่การยอมรับนับถือบรรดาแต่พุทธบริษัทต,ต้องนับถือกันด้วยความจริงใจเป็นส่วนตัวด้วยแล้วก็ต้องปฏิบัติตามคําแนะนําของท่านด้วยสิ่งใดท่านห้ามว่าไม่ดีอย่าทํา ิ่งใดท่านแนะนำว่าอย่างนี้มีเป็นจุดขึ้นความสุขจงทำเราทำอย่างนี้ถือว่านับถือพระพุทธเจ้าจริงแต่ว่าการปฏิบัติตามพระธรรมาำคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งในด้านสิ่งก็ดีในด้านธรรมก็ดีคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าที่มีทั้งแปดหมื่นสี่พันหข้อก็ไม่จำเป็นต้องนํำมาปฏิบัติทั้งหมด เลือกเอาโดยเฉพาะว่าสิ่งไหนเราที่พอจะปฏิบัติได้เราทําอย่างนั้นอย่าปฏิบัติเกินกําลังและตั้งใจปฏิบัติดีวความจริงจังอย่างนี้ถือว่านับถือพระพุทธเจ้าถ้ามีอารมณ์อย่างนี้ถือว่าหนึ่งในพุทธานุสติกรรมฐานที่ว่าท่านมีความระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าจริงมีการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจริง มีคำสอนตอนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นตอนต้นเรื่องก็ได้ตามพระบาลีว่าสพรพพปาปัสะสะกรนังพระทธเจ้าทรงแนะนำว่าท่านหลายจงอย่าทำความชั่วทุกอย่างกฎสรสูปสมทาจงทำแต่ความดีพระจิตตปิโยทะปันนงังต้องทำจิตใจให้บลอดสายจากกิเลส เอตังพุทธ,ธานาสาสนังพระองค์สยืนยันว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์ตัยญาณนนี้เหมือนกันหมดเราก็ต้องจับจุดขั้นแรกว่าสิ่งใดที่พระองค์ทรงห้ามนั่นคือการละเมิดศีลส,สิ่งใดที่ทรงแนะนำไม่ทำคือปฏิบัติตามศีลสิ่งใดที่ทำจิตใจบ่องใสคือทำจิตว่างจากนิบอนอันดับแรกนะ แล้วก็เจริญสมถะภาวนาวิปัสนาภาวนาสําหรับสมถะภาวนาก็ดีวิปัสนาภาวนาก็ดีมีมากเหลือเกิน <c oughs> มีมากเดวยกันมากแต่ก็จับจุดเฉพาะวันนี้มาจับเอาเฉพาะพุทธานุสติกรรมฐานคําว่าพุทธานุสติเรือตามนึกถึงพระพุทธเจ้าเออตามนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า การปริบัติให้จิตว่างจากนิวรณ์จิตมีสมาธิมีอารมณ์สะอาดก็ไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องทำอะไรหนักเพราะการตัดสันยอดสามใยการไม่มีอารมณ์หนักแต่ว่าอารมณ์ของคนมีสองอย่างบรรดาแต่พตรธบริษัทอย่างที่หนึ่งชอบคิด อย่างที่สองจิตชอบทรงตัวคือเฉยเฉยอาการสองอย่างนี้มีกับคนทุกคนในขณะใดถ้ากำลังกำลังใจเราชอบคิดแล้วก็นั่งนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าตอนนี้พระพุทธเจ้าถ้ามีรูปร่างอย่างไงมีความดีอย่างไงถ้าคิดถึงความดีบางทีท่านทั้งไหล อย่านึกไม่ออกโอ้โหความดีพระเจทาเจ้านี่เยอะแยะมากจะเอาตรงไหนกันดีก็อบอกแล้วว่าการตัดสัญญชณส,สามราการนี่เบามากใช่รมเบาๆสำหรับท่านที่ไม่ได้ทิทป,ทประปจกักรคุยานหรือไม่ได้มโนมยิธิคำว่าทิปจกักรคุยานเป็นหลักสูตรข,ของวิชาสามถ้ามโนมยิธิเป็นหลักสูตรขออปัญญา เวลานี้คนได้กันนับแสนอ้าตมาก็ปลื้มใจท่านที่ได้อย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องบัตไม่ต้องนึกเฉยๆใช้กำลังความเป็นทิพย์ของจิตจับพระรูปประโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัตพุทธเจ้าจ,จริงๆเลยจะเอาพระรูปประโฉมตอนที่พระเจ้าเป็นหนุ่มสมัยที่ยังทรงพระชนอยู่ หรือว่าสมัยกลางคนสมัยเป็นคนแก่ใกล้นิพพานหรือว่าจะจับพระรูปพระชององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่นิพพานไปแล้วก็ได้ทําจิตให้เป็นสุขถ้าเราเห็นพระพุทธเจ้าเมื่อไรใจเราก็มีแต่ความสุขเมื่อใจใจิตใจรื่นเรือง,องความทุกข์ความกังวลไม่มีอารมณ์ก็เบาแต่สําหรับท่านที่ไม่ได้ที่พระจ้คุยาน แล้วก็ท่านที่ไม่ได้มโนยิทธิซึ่เบสวนหนึ่งก็าพิญญาก็ใช้กำลังใจคิดคือดูลืมตาดูภาพพระพุทธรูปหรือว่าถ้าจะหลับตาก็ได้หลับตานึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบที่สุดจะเป็นพระพุทธรูปอยู่ที่วัดไหนสถา,านที่ใดก็ได้ไม่ห้ามทั้งหมด นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์นั้นทำใจสบายใจนึกวาดภาพตั้งใจเห็นว่าพุทธรูปองค์นี้นั่งแบบไหนเสีอะไรหน้าตายิ้มแย้มแบบไหนทรงอะไรก็ตามปางไหนอะไรก็ตามเอาเแค่แบบสบายสบายใจถ้านึกถึงภาพอย่างนี้จิตเป็นสุขภาพพระพุทธรูปที่อยู่ไกลนึกไม่ออก ก็นั่งดูพระพุทธรูปองค์ที่อยู่ใกล้ๆไม่ต้องหลับตายก็ได้หรือลืมตาดูจำภาพพระพุทธรูปแล้วก็หลับตานึกถึงก็ได้เอากันแค่สบายใจสมมติถ้าท่านหลับตายกระโอารมณ์จิตมันฟุ้งถ้าความจริงมันเป็นอย่างนั้นนะถ้าจิตมันฟุ้งอยู่แล้วถ้าหลับตามันจะฟุ้งมากถ้าหลับตาไม่ฟุ้งก็หลับตาลืมตาดูภาพพระพุทธรูป แล้วก็นับตานึกถึงภาพพระพุทธรูปว่าท่านนั่งแบบไหนท่านสียอะไรใ้การที่เขาทำทำแบบไหนถ้าแบบนี้อรมพุ่งเกินไปก็เลืมตาเลืมตามองดูพระพุทธรูปด้วยความเคารพตัวหน้าตาท่านยิ้มแย้มแจ่มใสดีมีจิตใจสดชื่นขณะที่จิตยังพอใจอยู่กับพระพุทธรูปเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส แล่จิตก็ว่างจากนิวรณ์มื่วว่างจากกิเลสจิตว่างจากนิวรณ์จิตก็มีอารมณ์เป็นสุขท่านเรียกว่าสมาธิแล้วคำว่าสมาธิแปลว่าตั้งใจจิตตั้งใจดูพระพุทธรูปนี่จะดูส่วนไหนก็ตามชอบส่วนไหนดูส่วนนั้นจิตใจคิดตามไปดูก็ได้อย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานแบบคิดนี่ถ้ามีอาการแบบทรงตัว การทรงตัวนิบรรดาแต่มพุทธบริษัทท่านในใช้คำภาวนาและลมหายใจควบคือคำภาวนาส่วนใหญ่ที่นิยมกันใช้คำว่าพุทธโธแต่ความจริงคำภาวนาถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วจะภาวนาว่ายังไงก็ตามก็เป็นพุทธานุติกรรมฐานเหมือนกันอันดับแรกใช้คำภาวนาควบคู่กับลมหายใจ คือเวลาให้ใจเข้านึกตามบัาพุธเวลาให้ใจออกนึกตามบัทโทแต่ว่าการให้ใจนี่บรรดาตาพุทธบริษัททั้งหลายอย่าบังคับลมให้ใจปล่อยให้ร่างกายให้ใจไปตามปกติจะให้ใจสั้นให้ใจยาวให้ใจหนักให้ใจเบาไปเรื่องของร่างกายเพียงแต่จิตเข้าไปรับทราบลมให้ใจเท่านั้น การที่จิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเข้าลมหายใจออกอย่างนี้เชื่อว่ามีสมาธิในอนาปานุสติกรรมฐานคือมีสมาธิในเรื่องของลมหายใจถ้าจิตยังรู้ลมเข้าลมออกอยู่เวลานั้นจิตก็ว่างจากกิเลสจิตก็ว่างจากนิวรณ์มีอารมเป็นสมาธินี่ต่อไปถ้าเรา นึกแต่ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียวคิดว่าอาจจะได้บุญน,น้อยไปการนึกถึงพระพุทธเจ้าน้อยไปอานนสงสจะน้อยก็ใช้คำโมนาควบคู่คือเวลาให้ใจเข้านึกตามว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกตามว่าโธทำไม่เรื่อยๆทำแบบใจสบ,บายอารมณ์ทำแค่รมใจเป็นสุขอย่าตั้งเวลาแน่นอน เวลานี้เป็นขั้นการฝึกถ้าตั้งเวลาว่าต้องการ10นาทีบ้างยี่สนาทีบ้างสามสิบนาทีบ้างอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นจะเอาดีไม่ได้ถ้าจิตเริ่มฟุ้งซ่านย่างถือเวลาอยู่ก็จะมีอาการกลุ่มแทนที่จะเป็นผลดีกับเป็นผลร้ายถ้าจยาถามว่าการปฏิบัติเอาเวลาเท่าไหร่ ก็ต้องตอบว่าถ้าใหม่ๆไม่ควรจะใช้เวลามากเลยใช้เวลาแค่อารมณ์เป็นสุขขณะใดถ้ายัางรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ไม่รู้คำภาวนาอยู่ไม่มีลมเอื่นแทรกจิตเป็นสุขใช้ได้แต่ได้ว่าการภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีเราจะบังคับให้จิตรู้เฉพาะลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนา ตลอดเวลาที่เราต้องการนะั้นไม่ได้ทางนี้เพราะอะไรเพราะจิตมีสภาพคิดจิตนี้ชอบคิดนอกเรื่องนอกราวมาตลอดการตลอดสมัยคิดมาอย่างนี้มาไหลสงไขยกับแล้วก็เราจะมานั่งบังคับว่าเวลานี้จิตจงรู้เฉพาะลมหายใจเข้าหายใจออก ยังรู้เฉพาะคำภาวนาอย่างนี้ไม่ได้อารมณ์กุ้มจะเกิดเวลาขณะที่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกก็ดีภาวนาอยู่ก็ดีอาจจะชั้นได้ทรงตัวได้สักนาทีสองนาทีย่งมากวันเดียวก็จิตคือคิดนอนบางคิดนี่บา้านที่เรียกว่าอารมณ์โฟสันต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเรารู้ตัวว่านี่สั้นออานออรูปหนอกทานไปแล้ว แล้วก็โค้ยกลับเริ่มจะเริ่มต้นจับใหม่เอาใจเข้าไปรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกแล้วภาวนาตามให้ใจเข้า,ออา,น,า,า,ขานึกว่าพุทธใ,ใจออกนึกว่าโถอย่างนี้ใช้ได้สลับกันไปสลับกันมาแต่ปรากฏว่าถ้ารมเริ่มจะสั้นทนไม่ไหวเกิดมีรมฟุ้งสัน้นลมหายใจก็ไม่เอาคขาภาวนาก็ไม่เอาอย่างนี้จะทำยังไง การแก้อารมณ์ฟุ้งซ่านง,งพวะพุทธเจ้าในพิสุทธิมรรคมีอยู่สองอย่างถ้าซ่านเกินไปบังคับไปอยู่ให้เลิกเสียเลยเลิกเลยปล่อยใจตาสมสบายจะไปดูหนังดูละครดูโทรทัศน์นั่งโขกมากรุกชาวบ้านคงไม่เล่นมารุกหรือมัง้งเอาไม่เล่นมารุกอย่าเพิ่งไปเล่นไพ่ก็แล้วกันไปเล่นไพ่เพลินเกินไปตำรวจจะจับเสียสตางค์ จะร้องรำทำเพลงยังไงก็ช่างจะมานั่งเล็กว่าเอ๊ะใช้เวลานิดหน่อยทำความดีแล้วล่อยใจฟุ้งซ่านมากเกินไปเพราะเพราะอารมณ์ใจเป็นความชั่วมันก็ไม่แน่นักถ้าความดีถ้าเราฝืนนบรรดาท่านพุทธบริษัทมันจะกลายเป็นอารมณ์ร้ายแต่ฟุ้งซ่านมากเกินไปบังคับไปอยู่เราก็ต้องการจะบ,บังคับ มันก็มาอยู่ตามคำตามที่เราต้องการความกลุ้มก็จะเกิดในตอนนี้โรคประาสาทจะเกิดแกบรรดาท่านุทธบริษัทที่ก็บอกว่าทําสมาธิระบาทาสมาธิระบาเก็ใชอารมณ์แบบนี้บางท่านพออารมณ์ดีขึ้นมาบ้างถึงปีติไม่อยากพักไม่อยากผ่อนไม่อยากนอนไม่อยากกินอย่างนี้ก็เป็นโรคสมัยศาสตร์ขาดคําสั่งของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า รืะว่าสมเด็จพระสัมมาพุทิเจ้าทรงตรัสว่าจงละส่วนสุดสองอย่างคือหนึ่งอัตตะกินวันฐานิโยคก,การทรมานกายทรมานใจสองการมาสุขานิการนิโยคย่อหย่อนเกินไปและอยากได้เกินไปอารมณ์ฟุ้งต้องใช้มัชจิมาปฏิปทาคืออารมณ์พอสบายแล้วก็ทำแค่สบายเมื่อมันไม่สบายเราก็เลิกเวลาใหม่ทำทำกันใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราทํากันแค่กําไรไม่ใช่ขาดทุนถ้าวิถ้าเราไม่ต้องการจะเลิกพระพุทธเจ้าแนะนําตามนี้อาตมาเคยปฏิบัติตามท่านบอกว่าให้คิดไปมันอยากจะคิดอะไรก็เชิญคิดไปเมื่อคนฝึกมาพยศมาพยศถ้าฝึกไม่ได้มันวิ่งออกนอกทางก็กอดคอมันเลยมันจะวิ่งไปไหนไปวิ่งไปพระหมดแรงเมื่อไหร่ เราลากเข้าเส้นทางบังคับปัญญาตามใจแล้วข้อนี้ชั้นใดแต่กําลังใจฟุ้งส่านบรรดาแต่พุทธบริษัทปล่อยเลยคิดไปตางสบายอาตมาเคยพิสูจน์มันยัคิดไปอย่างนานไม่เกิน15นาทีพอกลับข้ามาทีมันหยุดคิดตอนนี้จับอนาปานุสติเือลมหมยใจเขาออกกับคำภาวนามันจะทรงตัวแนบนิ่งอย่างดีมากอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง เน่ว่าถ้าจะหลาดในการทรงสมาธิมันก็ไม่หนักนักอรบรรดาแทนพุทธวิสัตว์ทั้งหลายสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วก็จำต้องลาก่อนสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพนะัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาแทนพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี